สวงามว่าเอบเอื่อคุณนะสวนมักสรีพตึงอยู่ที่เมืองกาตินูนี่นะมัน,นนี้ไปเบื้องสวนใหญ่วันนี้ใ่สวนน้อย สว่างเชี่ยแนวทุกๆฐานมาแล้วมืัอนี่ของสิามาถ่ายสวนผักของไอ้ทองเนาะที่วิวสวนผักคือว่าม่ตื่นอยู่ที่เมืองกาติโนเพราะว่าเมื่อคือนนี้เขามาเบือเ่อได้หลานคนแล้วเขาพอดีตื่นมาเในตัวตน,นี้เป็นตอนเศร้อาอ้าวจะมาติดตามมึงนี่สวนผักคนที่เป็นยังได้อยู่ข้างหลังนี่เขาจถ่ายให้เบื่อนิดนึงหน่อยนึงเนาะโอเคเอ่ะตามมาเบื่อเลยสวนมักซาลีอีกแล้วปาดหุ่น สุนทรซารีพพเติงอยู่ที่เมืองกาติโนสังเกต,ตุองตอนนี้เฮามานี่เดือนกลางเดือนเจ็ดเดือนจุดไล,ล่เออเอามาถ่ายครั้งที่แรกนี่อัน,นมักซารีตัวนี้เป็นพันธุ์ที่แบบคุณเอามาแต่เมืองไทยลูกสาวคนซื้อซองเป็นซองมาปลูกงามแท้งามวายเอฟซีเอ้ยบุญหลวงคุณน่ะมันนะมเปนธรมรมดามักซาลีไทยทั้งหมดมันเป็นมานแน่นอนเขาก็บอกยากเหลือตัวนี้พูดนะโอ้ของเรางามหลายตัวนี้ พุ่นล้ำม,มกักไงบอกองไงพุ่นนะมันเป็นธรรมด่าเลยพุ่นนะงามของคอยอยู่บ้านอีกนี่นะึอันนี้สะโพกแต่แบบพันหยุดมักซารีไทยมาใส่เอากระบองหัวแมนมันซื้อพันอย่างเนาะออมาวันเกิดลูกหลานสายแล้วขเขาก็ได้โดอ,อก,กาสมาถ่ายส่วนเราให้เบิง่งนี่เบิ่งเรือสีเบิ่งตุ้นมันเห็นเบิร์ป้าทุ่มเป็นลำนะสีเบิ่งถ่ายอย่างกล้องนะมึงพุ่นนะปา้มามันธรรมด่าที่เนาะ ส,าานสวนมักสรีพ่อตึงอยู่ที่เมืองกาตีนูนี่นะมันเิ่งสวนใหญ่เลยสวนใหญ่อ่ี่โตต่งเป็นยังบดิเมียนเดือดดื่อคืนนี่นี่มาบึงสวนปูใหญ่บ้านท่ อยู่ในบ้านนี่ในเมืองฟาร์มนี่นี่นะหลังบ้านแล้วนะเนี่ยนี่มีสวนใหญ่คุณนะบ้ากำลังออกดอกสาลีสาลอยที่บัวนี่นะคุณเขาโพดบ้านเขาเนี่ยนะคุณนะแต่ว่าบุ๋มเป็นแนวซัดกินนี่ตัวนี้ให้คนกินว่าซัดมากแต่น้อยคือเขามาทายผีไก่นี่นะเดี๋ยวคุณนะงามที่งามหมากของเราต้นหมกเงยแล้วปูกคางเลยเนาะคุณนะโอ้ไม่ต้องไปฟาร์มยากพี่น้องเลยคุณนะ ธรรมดา่าดินะพุณนะว้าดูคูณน่ะยาวไปติดทั่วสวนน,นี่เส้นขนไก่กตัวนึงออกดอกเบิดเลยนี่น,น,น,นะพุณนะเินมากเลยของเรานะดิเนี่ยกำลังออกซีออกมากพุณนะโอ้ของเรางามแห่งางามมากวันนี้ตัวนี้เป็นเดือนเจ็ดเนาะประมาณเดือน 8, แปดหรือเดือนเก้าเขาชิมไทย,ยบางที บินมากเนี่ยเด๋ยซปีการนี้เขามาเดือนเก้าคุณนะโหเจ้าประส่วนผักแล้วปีนี่กัมักเพ็ดมักเขื่อนยังงามมุดในวันที่บึบ้งมักซาลีเลี้ยวเสียให้บึ้งมักเขือนี่มักเขือแล้วกัขีีอยู่ได้ในขุดเลี้ยงลายสายตุ่มักเขือแล้วนะคุณโอ้แท้ๆเกิดลงแต่ว่ามักทัวร์แล้วโบวนในเรื่องปีนี้เนี่ยโบงงามผนเลย เขียวผิดแล้วเบือ้องบนเียผิดแล้วนะุวาทำง,งานเพื่อแมาบื้องนคุณนะงาวคุณนะโอ้ยอ่อดสวนมักสลีคุณน,น,นี่เป็นมักผิดแล้วผิดงามได้บอกผิดแล้วนะคุณน ปีกาดนี่เห็นมะทั่วเต็มข้างอยู่ปีนี้บัได้กินอย่างไรบัวระวันเด็กบูมีต้นน้อยๆนี่แต่อีต้นชากเนี่ยบัวแล้วบัวงามปีนี้ที่บกพริษแตะโหยาวไปสมทบเกลือจะของบ้านกันแล้วเมียนเกลือมีเพราะว่าเมื่อคืนนี้เป็นเบื่อเดลานเพื่อนดิเอามาเบื่อดีเฮาก็เลยมีการถ่ายส่วนกันเลยถ่ายส่วนพักครั้งแรกของเรานี่นะ ทุกปีกายนี่มา3ามสี่เดือนพอดีปีกายนแตีนี้มาเธอสวิตตินะ่ะกลางเดือนเจ็วันที่สิสิบเจดผิแล้วว่าบบเขือนเราบ่นุูนะเขือเราก็งามเลยอีกเดือนนึงเนี่ยหินมากบางเธอท่าเดือนหนาาิาลงมาไทยอีกเดือนแปดมุสมมีเวียดเลยเลินแก็นจิบมาไทยให้บึงน,นี่คือบึงสวนผักกันนนักแมงลักตัวใบผักนางตูครับบ อันนี้เป็นสวนผักกีตูหรือว่ใบเมงลักภาษาไทยเราพูดว่าบ้าจุ่งเรากระปูกหลายสวยงามสวยงามมากพูนะเป็นสวนเลยนี่นะบ้าจท,ที่ถูกงามงามใบเมงลักเราพูดนะเราทำมาดาพูดนะสวนจำหัวเรามีกัญญิมมีต้นมะขวะโพดบกสลีพูดอันนี่ต้นสะโพกแต่บใบเมงลักนี่เป็นนานทรงนานวักใหญ่พูดนล่นะยินจนว่าเปิดปีกรบปูกระปูเลยนะพูดนะบ้าจุ่ใบ,บเมงลักกันนี่ะพูดนะ นี่บึงทางไก่ป็นชงนานติดกันเลยสโเใบพักีตูนวกับพะเฮงดบึงไก่บบึงทางไก่ข้างมักทัวพีนี้ข้างเก้อละบมีักทั่วขึ้นบมีักทัวสิมาขึ้นแล้วพี่นบมีเัเพชรัพริกหมัเผือสลีาก ที่กาดในสมบครัวคือเต็มข้างเลยบรรยากาศไก่ในหลังบ้านไปบึงผักกระเทียมที่ว่าหัวเงยบนผูกตัวเลยตัวนี้เป็นกระเทียมกระเทียมเงยใช่ไหมหัวบกใหญ่เลยของเราก็งานดีมันจิตลงหัวบุญละจนแหงเลยเนี่ยม่เห็นว่าปิ้นไวใช่เนาะตัวนี่หากระเดื่นจิตนี่งกระเทียมเลยกระเทียมใหญ่กระเทียมใหญ่ ีต้นนะต้นพวกนี้ในหัวมอสองกำปั้นเพื่อนี่นะแต่ว่าผักเทียมใหญ่เนี่ยนี่ครับบนผักเทียมน้อยเขากินอะไรผักเทียมหัวใหญ่ใหญ่ยี่หรี่นี่เราผีกายนี่เราให้บุงกับซ้ำกับปั้นที่ในหัวมันนะพูดนะโหแล้วก็ปลูกหลายด้วยสวนผักเทียมเราเนี่ยบ้านเราก็อยู่ชีแงกเนี่ยินรถดเดนไปเลินมาในคนทางบรรยากาศรวมๆนี่สมสวนแล้วนี่ยครับสิประมาณนี่ละนี่นะ ย่างกเเดยวกนลาแลนเดนลำเดืนแซาลีแล้วก็ปูกอยู่แคมห้วยนี่ถึงเดินท่ทางหลวงกัเขาแนลนอย่นี้รินน้อยโอ้เรอเห็นต้นบอกรินน้อยรินน้อยเรืบอลกลินใหญ่ แตดสักเสร็จจะอ่อนต้นเตอันต้นโอ้มีอยู่ได้แล้วบอกคัวอาจที่ว่าล่ะนี่ดิเจนี่นี่ก่อนมันก็ขึ้นมาจุดเที่ยวหัวเขาแล้วแหละเดือเนเโอ้เยนผักชีลาวขึ้นหลายเลยแหะทุกคนโอ้ยผักชีลาวาอันเดียดนี่อมป้อมข้าวสารโอ้โหผักชีบคนไทยเรียกคันผักชีลาวที่มันอันนี้เป็นผักชีลาวผักชีเฮานี่ละอันนี้คนไทยเกินผักชีลาวที่ ใจอตีต้นต้นหมอกทัวบูมีเพี่อนธรรมดาเป็นไร่เป็นแถวอย่เต็มเตลปีนี่เกิดอะไรขึ้นกันเลี้เรื่องนี้สะออนในส่วนหมอกสลีเรามีส่งวน LE, บนหนึ่งอยู่นี่วนบนหนึ่งอยู่บนทางเข้าดูนี่ดูวนเต้นสีเขียวนี่เต้นสีแดงอย่างสะออนในส่วนหมอกสลีแล้วหนี่งบางคนเห็นผีกลายอยู่ฟาร์มาโบแมนแล้วอยู่บ้านเราได้เนี่ยนะ บ้านคุณนะบิ่งหมกสลีอยู่อันเด็มีหมกสลีมีหมกเขื่อกกนไอ้พวกนี้ของคุณเขาบวธรรมดาเนี่ยคุณเนี่ยสลีกระของบ้านกำลังขีนทำความสะอาดคุณมันเกิดหลานมันเล่เก็บขี้เงี้ยขี้เงี้ยตึ้งตึ้งเดิ๊กคุณเอาไปตึงเดิกขนาดโพธิ์ทูนี่นะกำลังขีนกระปองกระป๋องเก็บเมีนนยนขี้เงี้ยขี้เงี้ยเมียนบดอะไรเหรเนี่ยคุณดิ ตื่นมาเมียนแล้วคนเลยอันนี้บรรยากาศอยู่หลังบ้านสิประมาณนี้อยู่หลังบ้านแล้วนะะดูโอ้สะออนที่สวนนี่นี่บรรยากาศรวมๆไม่เบิ่งโตงามไรตัวนี้สวนสาลี <c oughs> มันอยู่ฟาร์มอยู่บ้านละคุนได้ยังนะ สำหรับคลิปสุ่มส่วนอะอย่างไอทองหรือว่าเมตึงเนาะอยู่ที่เมือง,อองกะทินุเขากะกับพวกประมาณนี่แหละหมอกสลีหมอกทัวแล้วโบ้ได้เรื่องคือเขาไายให้เบืองนะเ่าสำหรับคลิปนี้เขากะโบมี่ยังไรขอบคุณขอบใจในเอฟซีของสว่างชาแน,นลเนาะที่ว่าติดตามสุ่มมาตลอดสุดท้ายก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้เดียวสักเพื่อที่ได้โบพาดคลิปโตๆไปหมกกระดิ่งน้ำเลือดโอเคบ๊ายบายพบกันคลิปหน้าประมาณพุ่นละ สงสามเดือนจีนวันไทย